ฮัลโหล สวัสดีค่ะ พบกับเบสอีกแล้วนะคะ คลิปนี้นะคะ เบสอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีนะคะ ทุกคน ตอนนี้อยู่จุดชมวิวเนินนางพญานะคะ นี่โอ้โห ฝั่งนู้น ก็จะเป็นร้านค้านะคะ มีห้องน้ำให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะ ห้า บาท นี่นะคะ โห รถทัวร์มาลงเลย นี่วิวตรงนี้นะคะ จุดชมวิวเนินนางพญาไป เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปชมวิวกันข้างบน นี่ก็จะมีป้าย มีจุดชมวิวหาดเก็บตะวัน จุดชมวิวเนินนางพญา เจดีย์กลางน้ำอะไรเงี้ย นี่ เดินมาเลย นี่ทางนี้ก็จะเป็นจุดขึ้นไปถ่ายรูปนะคะ ข้างบน เดี๋ยวดูวิวตรงนี้เซ นี่ วิว อันนี้คืออ่าวไทยนะคะ ทุกคนฝั่งนี้ ทะเลอ่าวไทย เป็นครั้งแรกของเบนเลยนะ ที่มา จังหวัดจันทบุรี ไม่เคยมาจังหวัดนี้เลย มีแต่ผ่านอย่างเดียว เคยมาแบบระยองตราดอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ คือไม่เคยแบบเข้ามาเที่ยวจังหวัดนี้เลย เป็นครั้งแรก ไปเดี๋ยวเราก็ไปเที่ยวจันทบุรีด้วยกันนะคะ ก็ยังไงฝากกดติดตามด้วยนะ เดี๋ยวเบสจะพาไปเที่ยวแบบหลายๆที่เลย จะไปหลายๆจังหวัด ไป ไปดูจุดชมวิวกันทุกคน นี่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  นี่ไงสวยไหมล่ะ นี่นะคะ ก็วิวตรงนี้ จุดชมวิวเนินนางพญา จะเห็นถนนตรงนี้เลย เห็นไหมวิวสวยมาก เดี๋ยวไปดูวิวฝั่งนู้นบ้างเป็นไง ฝั่งนี้ก็สวยนะ นี่ทุกคนไปเห็นมีคนกางเต็นท์อยู่ตรงนั้นด้วย เนี่ย เห็นเต็นท์อยู่สองหลัง น่าจะกางเต็นท์ได้ มาเดี๋ยว จากจุดชมวิวเนินนางพญานะคะ ก็จะลงไปข้างล่าง ลงไปข้างล่างมันจะเห็นวิวอีกมุมหนึ่ง ไป เดี๋ยวเราลงไปข้างล่าง ข้างล่างเจดีย์กลางน้ำ ไปเดี๋ยวเราไปข้างล่างกัน Let's go
เดี๋ยวก็ไปแล้ว <laughs>
มาทุกคนเดี๋ยวเราจะไปกลุ่มประมงบ้านหัวแหลมนะ เจดีย์กลางน้ำ ทุกคนเดินเขาขับรถมาสุดทางนะคะ
ขอบคุณครับ
ก็ตรงนี้จะเป็นหมู่บ้านชาวประมง
สั่งได้นะพี่มีทั้งไข่ไม่ไข่
แล้วก็ตรงนี้จะเป็นเจดีย์บ้านหัวแหลม เจดีย์กลางน้ำนะคะ แล้วก็จะมีสะพานไม้ เข้าไปได้ นี่ เป็นสะพานไม้แบบนี้ นี่เห็นเจดีย์กลางน้ำไหม โอ้ วิวสวยงาม บรรยากาศรอบๆนะคะ มาทุกคนเดี๋ยวเราก็จะออกจากตรงนี้นะคะ บ้านหัวแหลมเจดีย์กลางน้ำ ตรงนี้เขามีประวัตินะคะ ตรงเนี้ยนี่เดี๋ยวพาไปดูประวัติชมประวัติ เขาสร้างไม่นานเองนะ เพิ่งจะสร้างตอนเนี่ยทำพิธีบวงสรวงตอนปีหกศูนย์ ใช้งบประมาณไม่ได้ใช้งบประมาณราชการด้วยนะ ก็คือชาวบ้านกับนายอำเภอเนี่ย เขาร่วมกันชาวบ้านกับนายอำเภอก็คือร่วมมือกันสร้างเมื่อปีหกศูนย์ใช้ช่วงเวลาน้ำลดอะเก้าวันเก้าคืนนะทุกคนสร้างตรงนี้ขึ้นมานะคะ เป็นเนี่ยเจดีย์กลางน้ำไปเดี๋ยวเราก็จะไปต่อ นี่ทุกคนอันนี้ร้านขายหมึกสดนะคะ
เอามาดูได้พี่เป็นหมึกไข่มีลวกให้ได้นะคะพี่ถึงจะชิมอันนู้นก็ได้อันนี้จะเป็นรวมหมึกไข่ต้ม
อ๋อค่ะขอบคุณค่ะ
เป็นหมึกไข่สดลวกให้ทานได้เลยค่ะพี่
นี่ นี่มีหลายอย่างอุดหนุนได้นะคะ
ชิมให้นะคะ
มีน้ำจิ้มได้ มีน้ำจิ้มได้ มีน้ำจิ้มให้ ก็ใครชอบทานนะคะ ก็อุดหนุนพี่ๆเขาได้นะคะ ชาวประมงนะคะ บ้านหัวแหลม ไปกันต่อ ไปเลย ทุกคนตอนนี้นะคะ อยู่ตรงชุมชนริมน้ำจันทบูร ก็เข้ามาในซอยเจ้าศาลเจ้าแม่กวนอิมนะคะ แล้วก็เข้ามาจอดรถตรงนี้ ยี่สิบบาท แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปเดินดู เนี่ยเดินดูชุมชนริมน้ำจันทบูร อันนี้ร้านก๋วยจั๊บ ไปหาอะไรกินด้วย แต่ร้านเปิดไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่อ่ะ บางร้านก็ปิดอยู่ เขาเปิดตอนกี่โมงไม่รู้ ไปเราก็ไปหาข้อมูลด้วยกัน ไปเดินดูก่อนว่ามันมีอะไรขายมั่ง แต่ว่าส่วนใหญ่ร้านปิดอ่ะ เนี่ย เนี่ย ชุมชนนะคะ แล้วก็เนี่ย ฝั่งนี้จะเป็นแม่ริมแม่น้ำ ตึกเขาสวยนะเนี่ย ตึกแบบสมัยก่อน สมัยโบราณ มีร้านอะไรบ้างไม่รู้ อันนี้อะไรนม หมดแค่เอ้ยไอติมเนี่ยไอติม ไอติมทุกคน นี่ไง ไอติมตาจรวด เดี๋ยวกลับมากินนะ หาข้าวกินก่อน เออ ร้านไอติม ไอติมตาจรวดนะเธอแท่งละสิบห้าบาทเมื่อกี้เนี่ยนี่ฮะเดี๋ยวค่อยกลับมากิน มีร้านอะไรบ้างเนาะ ข้าวตังโบราณ เอ้ย นี่ร้านนี้ ก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกเก้าบาท เออ ร้านบรรยากาศดีนะเนี่ย ร้านไม่ค่อยเปิดเท่าไหร่ อืม หมดแหละ ก็แบบว่าวิถีชุมชนนะทุกคน เดินแบบว่าชมบ้านชาวบ้านแถวนี้เขาอยู่กันยังไงอะไรเงี้ย อืม หมดแล้ว เนี่ยแหละแม่น้ำ แล้วก็มีนี่ ชุมชนตลาดเก่าริมน้ำจันทบูร ทุกคนอันนี้จะเป็นแผนที่นะคะ ของชุมชนริมน้ำจันทบูร เนี่ยหนึ่งถึงสี่สิบเอ็ด ก็จะมีโบสถ์มีอะไร ศาลเจ้า โรตีกลม เดี๋ยวลองเดินเข้าไปดูทางขวาข้างในมั่ง ขวาศาลเจ้า ไป เดินไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง ส่วนมากเป็นก๋วยเตี๋ยวเนาะ
ได้เลยครับ
ไปเดี๋ยวไปกินก๋วยเตี๋ยวกัน แล้วก็ไปถ่ายรูปเล่น ทุกคนตอนนี้อยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวแล้ว ก๋วยเตี๋ยวเก้าบาทนะคะ ก็จะมีเมนูประมาณนี้ ชามเล็กเก้าบาท ชามใหญ่ห้าสิบ ก็ประมาณนี้นะคะ อุ้ยมีขนมถ้วยด้วยอ่ะ เดี๋ยวก็ต้องกินซะหน่อย ทุกคนมาแล้ว ชามละเก้าบาท เนี่ยสั่งมาหกชาม ไม่มีทางอิ่มแน่นอน เลยสั่งชามใหญ่ไปอีกชามหนึ่ง <laughs> เนี่ยชามน่ารักวะดูดิ เล็กจักเดียว ไปเดี๋ยวไปกินก๋วยเตี๋ยวแล้วเดี๋ยวเราค่อยเติมพลังก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปต่อ ทุกคนเราเดินย้อนกลับมานะคะ ตรงที่เราจอดรถใช่ไหมแล้วก็เดินไปทางขวาของที่จอดรถ ตรงนี้ก็จะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยว อันนี้อะไรอ่ะ บ้านพักประวัติศาสตร์ หลวงราชไมตรี เออทำที่พักน่ารักนะเนี่ย
เสร็จแล้ว เดินเหรียญเลย
เออ นี่บ้านพักเขาน่ารักนะ หลวงราชไมตรี เนี่ยทุกคน โรงแรมบ้านหลวงราชไมตรี ต้องถอดรองเท้านะคะ อืม อันนี้ก็จะเป็นฝั่งนี้จะเป็นโรงแรม อืม เนี่ย ซ้ายขวา อันนี้ก็โรงแรม ฝั่งนี้ก็โรงแรม ตอนเย็นๆน่าจะคึกคักอะ กลางวันร้านไม่ค่อยเปิดเท่าไหร่ เรามาตอนกลางวันไง ขนมเทียนแก้วลุงจุ่นนะคะ นี่ ขนมเทียนแบบโบราณ ขนมโบราณ ทุกคนเดินมาเรื่อยๆนะคะ เดินตาม จี พี เอส มาเรื่อยๆ จะไปโบสถ์คาทอลิก ไม่รู้ว่าทางเปิดมาตาม จี พี เอส มาให้เข้าตามซอกเล็กๆ โอ้ มีขนมของฝากด้วยนะคะ นี่เยอะเลย ขนมไข่กรอบ อ๋อมีทางมีทางทุกคน ยังไงโบสถ์คาทอลิกอยู่ข้างหน้าเราแล้ว ไป ไปช่องเล็กๆ ไป โอ้เขากำลังจัดงานต้นคริสต์มาสอะ
ใช่เหรอ
เออไง เขาน่าจะเตรียมคริสต์มาสมั้งโบสถ์คาทอลิกไง นี่เราเดินนะทุกคนเดินจากตรง ตรงเมื่อกี้ที่เรากินข้าวอ่ะประมาณ
สิบนาที
เออประมาณสิบนาที ประมาณแปดร้อยเก้าร้อยเมตรอะกิโลนึงแล้วกันให้ไปเลย
นี่ถึงแล้วเก้าร้อยเมตรประมาณ
<laughs> ละ
จากอะไรนะชุมชนเหรอ
อืมจากชุมชนตรงร้านก๋วยเตี๋ยวเมื่อกี้แล้วก็ ที่เราเดินมาทางขวาเมื่อกี้ทุกคนที่ว่าร้านปิดเยอะๆพอเดินเลยมาเนี่ยที่จะมาโบสถ์อ่ะเออร้านเยอะเลย เนี่ยแล้วเราก็เดี๋ยวพออันนี้เราก็จะ ไปเที่ยวใน เมืองจันทบุรีอีกก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะว่าจะพาไปเที่ยวที่ไหนอีกเนาะ โอเคบ๊ายบาย